เอาเปิดภาพมาก็ วันนี้พาชมทุ่งนา โอ้ ผักงามครับพี่น้องผัก ผักนอก พาชมบ่อน้ำนะ ผักอันนี้กินได้เขาว่าเขาเอิ้นผักหยังแค่เหม็นมาเนี่ย ผักไหลผักอ่ำผัก ผักนอก โอ้มาอะไรกัน เดินป่าพาชมทุ่งนาส เมืองหนองน้ำ ชมทุ่งนา พาชมผัก ผักหมูนี่ ลืมซื้อมันแล้ว โอ้งามครับผักพี่น้อง ผักสวยผักสวย นะ ผักสวยงาม ผักสวยงามธรรมชาติ เอาเมืองหมาน้ำบัด พายางทุ่งนา พาชมทุ่งนา คลิปนี้พาชมทุ่งนา ทุ่งนาทุ่งนา ธรรมชาติ ฮะถ่ายน้องปลาให้เบิ่ง น้องปลา น้องปลาสวยงาม โอ้บรรยากาศ ชมบรรยากาศทุ่งนาสวยงามธรรมชาติเอา กินลงไปมึง หิวน้ำแห้ง แล้วน้ำก้น หมาตัวหนึ่ง เอากินเอาเอาเอาลงมากินน้ำพี่น้อง ลงมากินน้ำนะกบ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  มากินน้ำ โอ้น้องปลาปลาอะไรครับพี่น้อง นะสวบกบกบอยู่ ปลาสวบปลาสวบ ปลาสวบ ผักนอก ผักนอกหลายอยู่นี่ น้องปลาผักนอกหลาย น้องปลา เอา เดินต่อ พาชมเดินต่อพาชมทุ่งนาสวยงาม โอ้ย ทางไปหน้าเขา ทางไปหน้า เดินป่าพาชมทุ่งนา โอ้เสียงนกกลางทุ่งนาผมบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศสวย บรรยากาศสวยงาม ชมบรรยากาศสวยงามธรรมชาติบ้านเฮา คนขี้ฟ้างามครับ ขี้ฟ้าสวยขี้ฟ้า ขี้ฟ้าสวยงามธรรมชาติมีหมาแล่นน้ำพร้อม โอ้เขาคลิปหน่อยอยากเขาคลิปกับเขา มาเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคน เดินป่า กลางทุ่งนาสวยงาม เดินป่ากลางทุ่งนาสวยงามพี่น้อง มัน ทุ่งนาหน้าแล้ง สวยงามสวยงามพุ่น ถึงหน้าห่าง นี่ถึงหน้าห่างผม ปลูกอยู่ค่ะ เด้อ พาชมธรรมชาติ ป่าสวยงามป่ากลางทุ่งนา ให้ยางทุ่งนานี่ พาชมทิพย์ทุ่งนาสวยงาม ธรรมชาติบ้านเฮา ทิพย์ทุ่งนาสวยงามธรรมชาติ บ้านเรา โอ้กี่ฟ้างามครับพี่น้อง สวยสวยสวย กี่ฟ้าสวย เป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคน พาชมทุ่งนา สวยงามธรรมชาติ บ้านเฮา มาถึงนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พระอาจารย์ด้วย จะขอบพระคุณอย่างยิ่ง